ท่านผู้พักษาวุฒิอาสาสจังหวัดนะครับท่านผูน้อาสาสทุกท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองนายกองค์การส่วนจังหวัดนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสุรินทร์นะครับหรือท่านนิสิตทิศนุงวงศ์รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสุรินทร์ประจําปี2555 ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครบรอบอีกหนึ่งปีนะครับผมจําได้ว่าผมย้ายมาจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีที่แล้วมาถึงก็งานศาลเจ้าพ่อพอดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันระครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับการจัดงานสมโภ์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์ นับว่าเป็นงานที่สําคัญนะครับแล้วก็เป็นงานที่น่าสนใจซึ่งปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ประชาชนชาวจังหวัดสุรินได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นเป็นประจําทุกปีนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมประจําปีาง,งานเทศกาลร,รวมทั้งงานร่อพณีต่างๆนั้นเ,เป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริม ให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะได้เป็นอย่างดีเนื่องจากจะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจนะครับจากทุกภาคส่วนจึงจะสําเร็จร่วมตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้และก็ส่งผลให้เกิดพะเีนีปฏิบัติที่ดีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้พวกเรานะครับซึ่งเป็นอนุชนรุ่นหลังเนี่ยก็ควรจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่กับจังหชุมพรของเราใน เช่นนี้สืบไปที่สําคัญนะครับศาลเจ้า,าจพ่อหลักเมืองรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของจังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราให้การเคารพบูชานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาจนทําให้พวกเรา,อ,าอยู่ยังมีความสุขความเจริญมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอชื่นชมและก็ต้องขอขอ,ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ช่วยสนับสนุน ให้เกิดกิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ,องค์การบรยหารส่วนจังหวัดเ <Okay. S 1> ทศบาลเมืองสุรินทร์คณะกรรมการจัดงานสมโภชสาลเจ้าพอ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสุรินทร์ประจําปี2555นะครับรวมทั้งสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อ,ขอ,งของทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่ได้ร่วมร่วมใจกันจัดงานสมโภชศาลเจ้าพอ่อหลักเมือง ของจังหวัดสุรินทร์ประจำปี2555ผมก็ขออาเวยไว้พอรนะครับให้การจัดงานในครั้งนี้ได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไวุ้กประการและก็ขอให้ท่านผู้มีเก<ม>ียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดงานสมโภชสารเาพาอหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดสุรินทร์ประจำปี2555นับบัดนี้ครับ